รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะถ้าพูดถึงปัญหาภัยแล้งซึ่งถือว่าเป็นภัยธรรมชาตินั้นนะคะเราไม่อาจทราบได้เลยค่ะว่าในแต่ละปีเราจะประสบปัญหาภัยแล้งมากน้อยแค่ไหนและส่งผลกระทบต่อการดำรงชีวิตและรวมไปถึงการประกอบอาชีพทางการเกษตรของพี่น้องเกษตรกรอย่างไรบ้างนั้นนะคะแต่ว่าค่ะเรามีการวิธีการเตรียมความพร้อมและรวมไปถึงการรับมือปัญหาภัยแล้งที่อาจจะเกิดขึ้นได้ค่ะและด้วยเหตุนี้นะคะทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดยะลาค่ะก็ได้มีกิจกรรมดีๆเพื่อบรรเทาปัญหาภัยแล้งแล้วก็พร้อมที่จะกักเก็บน้ำไว้ใช้เมื่อเกิดภาวะภัยแล้งให้กับพื้นที่นะคะนั่นก็คือการขุดบ่อเจาะน้ำตื้นแล้วก็รวมไปถึงการสร้างฝายให้กับพี่น้องในพื้นที่ค่ะ
ถึงชาวบ้านก็ ลำบากมานานแล้วครับ ก็ลำบากมาหลายปีเลยครับถ้าพูดถึงก็ที่นี้หน้าแล้งก็มันจะ ฝนมันจะทิ้งช่วงนานครับ เวลาฝนทิ้งช่วงนั้น ก็ มันส่วนมากมันจะแรงครับแรงมากด้วยครับบางทีของ ผลไม้ สวนทุกๆอย่างของผลไม้เนี่ย อาจจะตายไป ก็มากครับตายไปครับแต่ถ้าชาวบ้านเนี่ยน้ำกินน้ำใช้ ในครอบครัวก็ขาดด้วยครับเพราะส่วนมากใช้น้ำคลองครับน้ำคลองไหลจากภูเขาครับ ก็เดี๋ยวนี้ก็ภูเขาก็ไม่มีแล้วป่าไม้ป่าใหญ่ๆก็ มันหายไปครับคือมาจากฝีมือของพวกเรากันเองครับ
และนี่คือเสียงสะท้อนจากตัวแทนชาวบ้านบ้านห้วยกระทิงอำเภอกรงปีนังจังหวัดยะลาที่ได้ประสบกับปัญหาภัยแล้งเนื่องจากฝนที่ทิ้งช่วงมานานทำให้พื้นที่ประสบกับปัญหาในเรื่องของการขาดน้ำและพื้นที่ส่วนใหญ่ของบ้านห้วยกระทิงเป็นเทือกเขาสูงอาชีพหลักของพี่น้องคือการทำการเกษตร น้ำจึงเป็นปัจจัยหลักสำคัญในการดำเนินชีวิตทั้งบริโภคและใช้ในการประกอบอาชีพทางการเกษตรซึ่งทางด้านอบต.ห้วยกระทิงก็ได้มีการพูดคุยและประสานงานกับทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดยะลาในการขอรับการสนับสนุนขุดเจาะบ่อน้ำตื้นด้วยเครื่องจักรเพื่อให้มีขนาดที่ลึกและสามารถมีน้ำไว้ใช้อุปโภคบริโภคและใช้ในการเกษตร
วิถีชีวิตคนที่นี่นะครับคือ ส่วนใหญ่แล้วก็จะใช้บ่อน้ำตื้นนะครับแล้วก็จากความต้องการของชาวบ้านจากเดิมเนี่ยชาวบ้านเขาได้ขุดบ่อด้วยงบประมาณของตัวเอง ซึ่งในวันนี้เราก็ได้รับรู้ในส่วนขององค์การบริหารส่วนจังหวัดมีเครื่องจักรนะครับก็เลยเราได้ทำหนังสือขอ แล้วก็มาจัดโครงการร่วมมาบูรณาด้วยกันแล้วก็ในส่วนของ ค่าน้ำมันค่าท่อบ่อนี่เราทางองค์การบริหารส่วนตำบลนี่ได้ออกค่าใช้จ่ายในตรงนั้น แล้วก็จากความต้องการของชาวบ้านในพื้นที่ทั้งหมดนะครับแล้วก็เป็นกลุ่มๆเนี่ยมันเป็น ความเป็นอยู่จริงๆแล้วคือวิถีชีวิตชาวบ้านนี่เขาจะ บริโภคน้ำบ่อเป็นส่วนใหญ่ นะครับก็เลยแบบวิถีชีวิตแบบบ้านๆแล้วก็ ในส่วนตรงนี้เนี่ยการขุดบ่อตรงนี้แล้วก็มันจะได้ประโยชน์ในส่วนของการ รดต้นไม้ด้วยนะครับแล้วก็มาเป็นการด้านผลผลิตในส่วนของสวนทุเรียนเป็นส่วนใหญ่นะครับที่ยิ่งช่วงนี้ นะครับมาเป็น ชาวบ้านได้สนใจเรื่องของการปลูก ทุเรียนเป็นส่วนมากนะครับในส่วนของการใช้น้ำนะครับในพื้นที่ตำบลห้วยกระทิงถ้าเรามาพูดถึงจริงๆเรื่องของน้ำนี่เราจะขาดน้ำไหมก็ เราไม่ถึงกับขาดน้ำแต่ว่ามันเป็นหมู่บ้านที่กลุ่มย่อยแล้วก็จะอยู่เป็นสัดส่วนมากแล้วก็ เรื่องของประปาที่เราใช้อยู่ก็ได้ไม่ทั่วถึงก็เลยจำเป็นในส่วนของการขุดบ่อแล้วก็เราจะเจาะเป็นกลุ่มบ้านนะครับแต่ละจุดเนี่ย มันจะได้ใช้หลายๆบ้านคือเราจะพยายามเอากลุ่มที่ บ้านหลายๆบ้านอยู่ด้วยกันนะครับก็ตรงนี้น่าจะเพียงพอในส่วนของการใช้น้ำคนในพื้นที่ตำบลห้วยกระทิงและก็องค์การบริหารส่วนตำบลและก็ในส่วนของผมเองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลนี้ก็ต้องขอบคุณในทางนายกอบจนะครับที่ ได้เล็งเห็นปัญหาความต้องการของชาวบ้านและก็ในความเดือดร้อนของเรื่องน้ำนะครับ ก็ในส่วนนี้ก็ต้องขอบคุณทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดจริงๆนะครับแทนประชาชนในพื้นที่ตำบลห้วยกระทิงด้วยนะครับขอบคุณมากครับ
และด้วยปัญหาที่เกิดขึ้นและต้องการให้ความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชนดีขึ้นมีน้ำไว้ใช้ในการดำรงชีวิตทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดยะลาซึ่งเป็นหน่วยงานที่ดูแลและให้ความสำคัญงานบริการด้านสาธารณประโยชน์ของพี่น้องประชาชนทั้ง 8 อำเภอของจังหวัดยะลาซึ่งการขุดบ่อน้ำตื้นนั้นเป็นโครงการที่จัดทำมาอย่างต่อเนื่องเป็นประจำทุกปีเพื่อแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนให้แก่พี่น้องประชาชนจากสภาวะภัยแล้งและการขุดบ่อเจาะน้ำตื้นจะสามารถแก้ปัญหาเหล่านี้ได้ทำให้มีน้ำเพียงพอต่อการอุปโภคบริโภคและการเกษตรให้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่ได้
สำหรับ โครงการหรือกิจกรรมการขุดบ่อน้ำตื้น เป็นโครงการที่องค์การบริหารส่วนจังหวัดยะลา ได้ดำเนินการมาอย่างต่อเนื่องนะครับ วัตถุประสงค์ที่สำคัญก็คือเพื่อแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชน เนื่องจาก สภาวะของ ภัยแล้งก็อาจจะทำให้น้ำ ในเรื่องของการอุปโภคบริโภคมีปัญหา โดยปกติแล้ว ชาวบ้าน เขาก็มีบ่อของตัวเองอยู่แล้วในสถานการณ์ปกติก็สามารถที่จะ ใช้ประโยชน์จากบ่อ ที่มีอยู่ตาม บ้านเรือนซึ่งการใช้บ่อของพี่น้องประชาชนนั้นอาจจะ มีความลึกไม่เพียงพอนะครับว่าโดยการขุดใช้แรงงานคนก็อาจจะได้ประมาณ 4-5 เมตรเพราะนั้นบ่อลักษณะเหล่านี้เมื่อ ภัยแล้ง ฝน ทิ้งช่วงอะไรต่างๆบ่อพวกนี้ก็จะแห้งเพราะนั้นทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดยะลา ก็ได้เล็งเห็นความเดือดร้อนตรงนี้ ก็ได้ประสานกับทางองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นไม่ว่าจะเป็นทางเทศบาลอบต.ให้ ทำหนังสือ นะครับ เพื่อขอสนับสนุนเครื่องจักรกลของอบจ.ในการขุดบ่อน้ำตื้น ซึ่งเราก็สามารถที่จะขุดได้ ลึกกว่าที่ชาวบ้านเขาขุดโดยทั่วไปก็ประมาณ10 เมตร10 เมตร12 เมตรอะไรลักษณะอย่างนี้ซึ่งบ่อลักษณะนี้ เมื่อ ภัยแล้งพ้นทิ้งช่วงก็สามารถใช้ประโยชน์ตรงนี้ได้นะครับ ซึ่งก็เป็นการบูรณาการร่วมกันนะครับระหว่าง อบต.เทศบาลโดยทางอบจ.เนี่ยก็จะดำเนินการ สนับสนุนเครื่องจักร ในการขุดบ่อน้ำตื้นส่วนเรื่องน้ำมันเรื่อง ท่อซีเมนต์เนี่ย ทางอบต.ก็จะเป็นผู้สนับสนุนหรือบางแห่งเนี่ยอบต.ก็สนับสนุนเฉพาะค่าน้ำมัน ท่อซีเมนต์ก็จะให้ พี่น้องประชาชนรวมกลุ่มกันและก็ช่วยกันในเรื่องของ ท่อซีเมนต์นะครับ อีกอย่างหนึ่งตามแผน ขององค์การบริหารส่วนจังหวัดยะลาเนี่ยอยากจะให้บ่อตรงนี้ สามารถแก้ไขปัญหาในช่วงวิกฤตเพราะนั้น ก็อยากให้บ่อเนี่ยเป็นบ่อที่เป็นศูนย์กลางที่พี่น้องประชาชนหลายๆครอบครัวได้ใช้ประโยชน์แต่ว่าโดยภาวะปกติเนี่ยชาวบ้านเขามีบ่อของตัวเองอยู่แล้วครับ ที่ผ่านมาเนี่ย เราขุดมาเนี่ยต่อเนื่องมา10 ปีนะครับ กระจายไป ทุก อำเภอทุกตำบลทุกหมู่บ้านเนี่ยประมาณพันกว่าบ่อนะครับซึ่งแต่ละปีเนี่ยเราจะมีแผนปฏิบัติงานเนี่ยวางไว้ประมาณ100 บ่อนะครับ ที่ห้วยกระทิงเนี่ยเราเข้ามาเนี่ยเป็น พื้นที่ ตำบลที่4นะครับจากเกรอตำบลยะลา ซึ่งบ่อที่จะขุดวันนี้ เป็นบ่อ ลำดับที่59ก็หมายความว่าปีนี้ตามแผนเนี่ยเราก็ยังเหลืออีก40 กว่าบ่อนะครับก็ ขุดมานี่ก็ประมาณ 60% แล้วก็จากการประเมิน บ่อที่ผ่านมาเนี่ย สามารถใช้ประโยชน์ได้ ทุกฤดูกาลหมายถึงว่าหน้าแล้งก็ใช้ได้นะครับ ซึ่งก็ใช้ประโยชน์ในการบริโภครวมทั้งถ้ามี น้ำเพียงพอก็สามารถที่จะใช้ในเรื่องของเกษตรบ้างนะครับแต่ในส่วนของเกษตรเนี่ย ทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดเนี่ยก็พยายามที่จะ ไปทำฝายไปขุดลอกเพื่อที่จะให้ ได้ใช้ประโยชน์ ในพื้นที่ครอบคลุมมากกว่าบ่อน้ำตื้นนะครับบ่อน้ำตื้นเนี่ยวัตถุประสงค์จริงๆนะก็เพื่อที่จะให้พี่น้องประชาชนได้ใช้ประโยชน์ในช่วงของวิกฤตน้ำอุปโภคน้ำบริโภคไม่มีนะครับ ในเบื้องต้นเราก็ได้ ประชาสัมพันธ์นะครับให้กับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่มีความต้องการนะครับในเรื่องของบ่อน้ำตื้น ให้ ทำหนังสือ ไปที่ องค์การบริหารส่วนจังหวัดและก็องค์การบริหารส่วนจังหวัดก็จะได้มอบหมายฝ่ายบรรเทาสาธารณภัยเนี่ยดำเนินการ บรรจุในแผน ปฏิบัติการนะครับเรียงตาม ลำดับความสำคัญนะครับซึ่งที่ผ่านมาเนี่ย ก็ได้รับความร่วมมือนะครับจากพี่น้องประชาชนจากผู้นำท้องที่ผู้นำ ท้องถิ่นนะครับในการที่จะบูรณาการการทำงานเพื่อให้ สามารถดำเนินการได้และก็เป็นไปตามวัตถุประสงค์ของโครงการและก็พี่น้องประชาชนสามารถใช้ประโยชน์ได้โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ในเรื่องของ วิถีชีวิตนะของพี่น้องประชาชนในพื้นที่ตรงนี้ น้ำมีความสำคัญโดยเฉพาะ ในเรื่องของภารกิจทางศาสนานะครับ บ่อที่เราขุดมาจำนวนพันกว่าบ่อเนี่ย 30-40% เนี่ยอยู่ใกล้ๆมัสยิดเพื่อที่จะให้พี่น้องสามารถใช้น้ำตรงนี้ในการปฏิบัติศาสนกิจ ของศาสนาได้นะครับ
การขุดบ่อน้ำตื้นในครั้งนี้ ถือเป็นการทำงานร่วมกันขององค์การบริหารส่วนตำบล และองค์การบริหารส่วนจังหวัดยะลา ที่มาเติมเต็มความหวังและรอยยิ้มของพี่น้องบ้านห้วยกระทิง ที่มีน้ำสะอาดไว้ใช้อุปโภคบริโภค และทำการเกษตรตลอดทุกฤดูกาล และยังสามารถมีน้ำไว้ใช้ เพื่อในการปฏิบัติศาสนกิจอย่างครบถ้วน นับว่าน้ำคือหัวใจสำคัญของการดำเนินชีวิตและทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดยะลา ก็ให้ความสำคัญในเรื่องนี้เสมอมา พร้อมกับการขับเคลื่อน ควบคู่ระหว่างงานบริการสาธารณะ และงานด้านศาสนา ศิลปะ วัฒนธรรม มุ่งมั่นเดินหน้าให้กับประชาชน มีระบบสาธารณูปโภคที่ได้มาตรฐาน มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น สู่การพัฒนาคุณภาพชีวิตที่ดีอย่างยั่งยืน
ชาวบ้านเนี่ยภูมิใจมากครับดีดีดีที่สุดเลย ทางชาวบ้านเนี่ย ถ้ามีโครงการนี้ ต่อเนื่องทุกปีก็ ชาวบ้านต้องการครับ คือมันหลายร้อยหลังคาเรือนในหมู่บ้านหมู่สามเนี่ยต้องการน้ำแบบนี้คือน้ำบ่อ ที่ทางอบจ.มาขุดเนี่ยคือน้ำที่สะอาด สะอาดที่สุดเลย ถ้าเทียบสมัยก่อนก็บ่อแบบชาวบ้านนะ ที่เก็บด้วยเขาเรียกว่าตีโมนั้นเก็บกับนั่นแหละ เนี่ยชาวบ้านพูดถึงว่าทำไมขุดน้อยใช่ไหมคือทางอบจ.ว่าเขาให้แค่ นำร่องมาก่อน ทางนี้ทางชาวบ้านว่า ถ้าอย่างนั้นนำร่องไม่เป็นไรแต่ขออีกเขาจะขออีกครับ
นอกจากการขุดบ่อน้ำตื้นเพื่อบรรเทาปัญหาภัยแล้งให้กับพี่น้องในพื้นที่แล้ว ทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดยะลา ยังได้ดำเนินการจัดสร้างฝายกักเก็บน้ำบรรเทาปัญหาภัยแล้ง ผ่านการร่วมคิด ร่วมแสดงความคิดเห็นของพี่น้องประชาชนในพื้นที่ เพราะว่าฝายมีชีวิตจะต้องเกิดจากการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วน ทั้งภาครัฐ ภาคเอกชน ท้องถิ่น และพี่น้องประชาชนนำไปสู่การจัดระบบบริการสาธารณะที่เกิดประโยชน์สูงสุด และคำนึงถึงสิ่งแวดล้อม และระบบนิเวศเป็นสำคัญ อย่างพื้นที่บ้านยีลาปัน ตำบลตลิ่งชัน อำเภอปะนังสตา จังหวัดยะลา ซึ่งลักษณะของหมู่บ้านแห่งนี้อยู่บนภูเขาหรือที่สูง ทำให้ช่วงฤดูฝนจะมีน้ำเป็นจำนวนมาก แต่ก็ไหลลงสู่ที่ราบอย่างรวดเร็วเช่นกัน พอถึงฤดูแล้ง น้ำในลำธารก็จะแห้ง ทำให้น้ำไม่พอใช้ต่อครัวเรือนในชุมชน ที่ผ่านมาบ้านยืลปันบรรเทาปัญหาภัยแล้ง โดยการเจาะบ่อบาดาล แต่น้ำก็ยังไม่เพียงพอต่อการใช้งานของหมู่บ้าน ทำให้ทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดยะลา ได้เห็นถึงความสำคัญ และให้บริการด้านสาธารณะ รวมทั้งการบรรเทาความเดือดร้อนให้กับพี่น้องประชาชน เพื่อมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น จึงได้ดำเนินการจัดสร้างฝายกักเก็บน้ำเพื่อให้พี่น้องประชาชนในพื้นที่ที่ประสบกับปัญหา และทางจังหวัดยะลาได้มีน้ำเพื่อการอุปโภคบริโภค รวมทั้งสามารถกักเก็บน้ำไว้ใช้ในการเพาะปลูกและทำการเกษตรในช่วงหน้าแล้งได้
การ จัดสร้าง ฝายกักน้ำเพื่อบรรเทาภัยแล้ง ในวันนี้ ก็เพื่อที่จะ ดำเนินการตาม พระราชดำริของ ในหลวงรัชกาลที่ 9 และพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 10 นะครับ ในเรื่องของการฟื้นฟู ระบบนิเวศในเรื่องของการแก้ปัญหาภัยแล้ง โดยการมีส่วนร่วมของพี่น้องประชาชนทุกภาคส่วนนะครับ วันนี้เราจะเห็นภาพ ของภาค รัฐ ท้องที่ท้องถิ่น พี่น้องประชาชน รวมทั้งครูฝายนะครับที่ได้มามีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรมในครั้งนี้ ซึ่ง การดำเนินการบรรเทาภัยแล้งของบ้านเยอรปันในวันนี้ ซึ่ง ที่ผ่านมาเนี่ยเราก็มีการ สำรวจพื้นที่ เรามีการทำประชาคม ของหมู่บ้านของชุมชน ซึ่งจากการทำประชาคมพี่น้องประชาชนได้สะท้อนปัญหา ในเรื่องของการขาดแคลนน้ำในเรื่องของอุปโภคบริโภค ในช่วง หน้าแล้งนะครับเพราะฉะนั้นพี่น้องประชาชนมีความต้องการในเรื่องของฝาย กักเก็บกักน้ำซึ่งทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดยะลา ก็ได้ดำเนินการ ฝายแห่งนี้เป็นแห่งที่ 5 แล้วนะครับ ซึ่งที่ผ่านมาเราก็ดำเนินการในพื้นที่ อำเภอกรงปีนังในพื้นที่อำเภอทานโตในพื้นที่อำเภอเบตงและก็ในพื้นที่อำเภอยะหานะครับ ครับโดยสภาพพื้นที่ ของหมู่ 11 บ้านเยอรปันเนี่ย ก็คืออยู่ในพื้นที่สูงนะครับในช่วง ฤดูฝนก็จะมีน้ำเป็นจำนวนมากแต่พอถึงฤดูแล้งน้ำ ในลำธารแห่งนี้ มันก็แห้งนะครับเพราะฉะนั้น เราจะทำอย่างไรให้น้ำที่มีอยู่เป็นจำนวนมากในฤดูฝนนั้นสามารถที่จะชะลอการไหลลงแม่น้ำปัตตานีได้ช้าที่สุดนะครับเพราะฉะนั้นการ สร้างฝายตรงนี้หนึ่ง ก็เพื่อกักน้ำ การประการที่สองก็เพื่อที่จะชะลอน้ำ ที่มันไหลลงสู่แม่น้ำปัตตานีเนี่ยให้มันช้าลงพี่น้องสามารถใช้ประโยชน์จากน้ำตรงนี้นะครับผมคิดว่า ปัญหาที่พี่น้องประชาชนได้สะท้อนในเวที ประชาคมที่ผ่านมานั้นก็สามารถที่จะบรรเทาความเดือดร้อนในระดับหนึ่งเช่น พี่น้องสามารถที่จะใช้ประโยชน์จากฝายตรงนี้ในเรื่องของการ ใช้น้ำในเรื่องของการเกษตรการอุปโภคบริโภคการฟื้นฟู ระบบนิเวศในพื้นที่ตรงนี้และก็จะทำให้พื้นที่รอบๆเนี่ยเกิด ความชุ่มชื้นนะครับ
การดำเนินการจัดสร้างฝายกักเก็บน้ำบรรเทาปัญหาภัยแล้ง ผ่านการร่วมคิด ร่วมแสดงความคิดเห็นของพี่น้องประชาชนในพื้นที่ เพราะว่าฝายจะมีชีวิตต้องเกิดจากความร่วมมือของทุกภาคส่วน นำไปสู่การจัดระบบบริการสาธารณะที่เกิดประโยชน์สูงสุด และคำนึงถึงสิ่งแวดล้อม เพราะว่าน้ำคือหัวใจสำคัญของสิ่งมีชีวิตทั้งปวง การสร้างฝายในครั้งนี้ได้น้อมนำแนวพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 มาเป็นแนวทางในการฟื้นฟูระบบต้นน้ำ แก้ปัญหาน้ำท่วม ชะลอน้ำในฤดูฝน แก้ปัญหาการขาดแคลนน้ำในฤดูแล้ง และเป็นแหล่งกักเก็บน้ำเพื่ออุปโภคบริโภค มีใช้ในเรื่องของการเกษตร และฟื้นฟูระบบนิเวศป่าต้นน้ำลำธารให้สมบูรณ์ อีกทั้งเป็นการปฏิบัติตามพระราชปณิธานของพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว สืบสาน รักษา และต่อยอด โครงการพระราชดำริ ซึ่งทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดยะลา มุ่งมั่นดูแลพี่น้องประชาชน เพื่อบรรเทาทุกข์จากการขาดแคลนน้ำ เป็นฝายมีชีวิตที่สร้างโดยคนในชุมชนร่วมกันกับส่วนราชการ ก่อให้เกิดความรัก ความสามัคคี และร่วมกันรักษาระบบนิเวศ พร้อมกันพัฒนาคุณภาพชีวิตที่ดีให้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่อย่างยั่งยืน
ก็คือดีใจมากๆแล้วครับก็คือฝายเนี่ยมันมีประโยชน์มากครับอย่างที่รองนายกอบจได้เรียนเมื่อกี้ก็คือคนที่เนี่ยเขามีสวนเขามีทำเกษตรกร ซึ่งการทำพวกนี้เราต้องใช้น้ำซึ่งน้ำเนี่ย เวลาเราทำฝายปุ๊บเราจะมีน้ำเพียงพอที่จะมาใช้บริโภค
สร้างฝายแล้วประโยชน์ที่ได้อะไรที่มากมายไม่ใช่ว่าเราได้เฉพาะฝาย หนึ่งเราได้ ฝายนี่แน่นอนเราได้อยู่แล้ว ฝายเพื่อกักเก็บน้ำแต่ที่สำคัญที่สุดคือ เราได้หัวใจของชุมชนมาร่วมกันอันนี้คือการสำคัญปกติแล้วชุมชนก็ว่าพอมีกิจกรรมในการสร้างฝายแล้ว ทุกคนออกมารวมตัวในการสร้างกิจกรรมตัวนี้ออกมา เกือบ10 ปีที่เขาไม่เห็นกิจกรรมเหล่านี้เกิดกับชุมชนแต่ทีนี้ผมว่าฝายเป็นส่วนหนึ่งที่จะกระตุ้นให้กับชุมชนมามีส่วนร่วม
ภัยที่เกิดจากการขาดแคลนน้ำในพื้นที่ใดพื้นที่หนึ่งเป็นเวลานานจนก่อให้เกิดความแห้งแล้งและส่งผลกระทบต่อชุมชนและคุณภาพชีวิตของประชาชนแต่ถ้ามีวิธีป้องกันแก้ไขปัญหาอย่างการขุดบ่อหรือการสร้างฝายถือว่าเป็นการเตรียมความพร้อมเพื่อบรรเทาปัญหาภัยแล้งให้กับพื้นที่ ค่ะคุณผู้ชมคะและวันนี้นะคะเราก็ได้เห็นถึงกิจกรรมการร่วมไม้ร่วมมือของทุกภาคส่วนค่ะไม่ว่าจะเป็นองค์การบริหารส่วนจังหวัดยะลาองค์การบริหารส่วนตำบลผู้นำท้องที่ผู้นำท้องถิ่นที่สำคัญค่ะพี่น้องประชาชนในพื้นที่นะคะก็ได้ช่วยกันทั้งขุดบ่อแล้วก็รวมไปถึงการร่วมไม้ร่วมมือในการสร้างฝายเพื่อที่จะใช้สถานที่เหล่านี้ละค่ะเป็นแหล่งเก็บน้ำไว้ใช้ยามน้ำขาดแคลนในช่วงของเกิดภาวะภัยแล้งในพื้นที่นะคะและสิ่งที่เราได้นอกเหนือจากเป็นสถานที่เก็บน้ำแล้วค่ะเรายังได้เห็นการความสามัคคีแล้วก็รวมไปถึงการรวมพลังร่วมไม้ร่วมมือที่จะช่วยเหลือเพื่อที่จะให้พี่น้องในพื้นที่ของเราสามารถดำรงชีวิตอยู่ได้ค่ะและทั้งหมดนี้นะคะคือรายการใต้สันติสุขกลับมาพบกับเรื่องราวดีๆที่เกิดขึ้นในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ได้ใหม่ในครั้งต่อไปค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ